ถอดไม่ออก
สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม มาถึงบ้านสาวนุ่นเป็นที่เรียบร้อยครับ ค่ำมืดพอดี
มันคนละเบอร์วะ
เบอร์ไหน เบอร์12 13ได้นี่
ข้างในมันเบอร์
อันนี้17
ข้างในมันเบอร์15
บ่
อืม เบอร์14โอ้ยเวียนหัว
นี่เขากำลัง ถอดระแนง
ถอดเมื่อเช้าถอดยาก ก็เลยไม่ถอด
ใส่ทางแหวนมา นี่มันเบอร์ไหน13ใช่ไหม
หลวม
มันก็ต้องเป็นเบอร์12เบอร์12อยู่ไหน
อันเนี้ยไม่หลวมดิ
ออกแล้วครับ สาวนุ่นบอก
พี่วุ้นนอนในรถเหรอ
ประแจแหวนนี่ไม่ค่อยถนัดแต่ถ้า ผู้ชายสวมแหวนนี่
ถนัดแน่นอน
<laughs> เรียบร้อย
ยัง หนูจะใช้พี่เหรอดี
เบอร์17
ไม่
อยู่ตรงไหน
แชร์หนูหน่อย
ฮะ
แชร์หนูหน่อย
ไหนประแจอยู่ไหน อ้าวโยนไว้นี่อีกครับ อ้าว สวยถึกบึกบึน วิ่งวันแรกนี่ใส่ระแนงวิ่ง
อัดเต็มกลองอ่ะ
รู้สึกว่าจะ
ทำบาปพ่อ
ได้เยอะกว่าเขาครับต้องมาถอดครับ ขันเข้าทำไมน่ะ
เข้าบอก
ใช่
เริ่มหลงทิศทางแล้ว วิ่งงานวันเดียวเอง
ยกขึ้นก็ออกแล้วนี่รวมๆนี่ เอา ออกไหม
บ่ออก เออ
อ๋อมันติดฝั่งนู้น ใส่ทั้งแหวน
ไม่ถนัดอ่ะถนัด
ถนัดผู้ชายสวมแหวน
ใช่
อย่างนั้นแหละ
มันติดฝั่งนี้อยู่ ติดดินด้วย มันไม่ออกเลยพี่ตี
ออกไหม
หรอ
ไม่ออกต้องเคาะแล้ว เหมือนมันงงๆยังไงไม่รู้เนี่ย ฮะ
ไม่ออก แล้ว
สุดแล้วหมุน มาแล้วนะ เอานี่ โยกได้แล้ว
บ่ออก มันก็บ่ออกวะ
นั่นเห็นไหมน็อตมันงอจริงๆด้วย
นั่น น็อตมันงอ
ตอนยังไม่ถอดนี่มันก็จะดูอ้วนๆหน่อย
เหมือนคนขับ
นะครับพอถอดแล้วนี่ มันก็จะผอมๆหน่อย เอาไปเก็บไว้ไหนนุ่น ต้องล้างก่อนเด้นี่มีแต่ดิน หายัง
ไม่ต้องหาอะไรมาจับ มันหมุนไหม
หมุนตามบ่
เป็นจิกจิก
สาวนุ่นบอกมันหมุนตาม ออกแล้วครับ
ไม่ถนัด โน่ วู้ ช่างอะไรอย่างเงี้ยวะได้เรื่องเลย
ไปเฮ็ดซอยน้องไป มา
เสร็จแล้ว
อย่างนี่เดี๋ยวเขาจับไปจะนี่
โอ้แผนกจับจับซะหน้า
จับสักนี่ตัว
โยกมาได้แล้ว
เอา มันเขาเห็นยังอีก
โอ้ยหมาหอน เออ หมาหอนแล้ว
ออกมา อ้าวลำเลย
ออกแล้ว
เอายกดินี่ยก เอา เหลือตัวเดียว
เบอร์13
เรียบร้อยแล้วครับ ต้องล้างก่อนเด้นุ่น ดินเต็มเลย เรียบร้อยเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวล้างมือก่อนครับ เจอกันใหม่